สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Journey with Mommy จูงมือแม่เที่ยวนะครับ สำหรับ episode นี้เราอยู่กันที่จังหวัดสงขลาครับ เราจะมากินมื้อเที่ยงกันที่ร้านคุณนงเยาว์วงเล็บป่าไม้ครับ เป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดสงขลาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าใส่ลิงก์ของ location ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะตามมากินก็ดูลิงก์กันแล้วก็ตามมากันได้เลยนะครับ ครับ อาหารก็มีหลายอย่างเลยนะครับ เป็นสิบสิบอย่างเลยนะครับ นี้คุณนงเยาว์นะครับ เจ้าของร้านกำลังจะทำผัดสตอพอดีครับ ซึ่งเป็นเมนู signature ของที่ร้านเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในครัวกันเลยครับครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในครัวแล้วครับ กับคุณนงเยาว์นะครับ เป็นเจ้าของร้านเลยนะครับ แล้วก็ลงมือผัดเองเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่คือความพิเศษคือเขาจะไม่ใช้เตาแก๊สนะจะใช้เตาถ่านในการทำนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแขกนะครับ เป็นลูกชายของคุณนงเยาว์นะครับผม แล้วก็ตอนนี้คือเจ้าของร้านณปัจจุบันนี้อ่าเมนู signature ของร้านคุณนงเยาว์เนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
มีมีพะแนงหมูครับพะแนงพะแนงพะแนงหมูแห้งนะครับ
อืม
แล้วก็มีผัดพริกขิง
อะไร พริกขิงครับ
อ่าแล้วก็มีหมูค้อง
หมูค้องฮะอ๋อหมูค้อง
ครับ ผัดสตอมะนาวครับ
แล้วก็ผัดสตอมะนาวอะไรที่คุณนงเยาว์ทำเมื่อตะกี้นี่เอง
ครับอ่าใช่ครับ แล้วก็
นะครับผม
มีแกงส้ม
อ๋อแกงส้มนะฮะ
ไข่ครอบ
ไข่ข้าวอู้ signature มีหลายอย่างเลย
ครับผม
นอกจากที่นี่จะมีกับข้าวแล้วนะครับ ก็ยังมีขนมหวานด้วยนะครับ มีหลายอย่างเลยทีเดียว มีตั้งแต่เฉาก๊วยนะครับ แล้วก็ข้าวฟ่าง แล้วก็เอ่อกล้วยบวชชี แล้วก็ถั่วแดงครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณนงเยาว์นะครับ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งร้านอาหารคุณนงเยาว์หรือวงเล็บป่าไม้เลยนะครับ ก็ อ่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับคุณ
เปิดมา สี่สิบปีแล้ว
โอ้สี่สิบปีนะครับ แล้ว
Forty year
ใช่ครับ
สี่สิบปีนานมาก
นานมากเลยครับ ก็ขอเรียกขอเรียกเป็นป้าเยาแล้วกันครับเพราะว่าจะเรียกกันป้าเยาครับทำไมถึงเรียกว่าร้านป่าไม้ครับ
เพราะเมื่อก่อนขายในป่าไม้ก่อน เพราะว่าสามีทำงานป่าไม้
อ๋อ อ๋อ
ขายที่นั่น
ขายที่นั่นแล้วก็ย้ายมาขายหน้าวัดดอนแย
อ๋อครับ
ตรงนี้คือวัดดอนแย้
หน้าวัดดอนแย
ที่นี่คือจุดเด่นก็คือที่สังเกตจากเข้าไปดูในครัวไหมครับ จะเป็นจะใช้ เตา
อ๋อ
เตาไม้ถ่านไม้ในการทำในการปรุงเลยนะใช่ครับใช่
ใช่ เพราะมันทำทำให้อาหารไงพี่เยา
อืม
รสชาติดีแล้วหอม
อืมกับข้าวมีหลายอย่างมากเลยครับ
มีหลายอย่างมี
แล้ว
ทั้งหมดกี่อย่างได้พี่เยา
มีสิบสี่สิบห้าอย่าง
สิบห้าอย่าง
อืม
แต่อย่างละน้อยละน้อยน้อยผัดเรื่อยๆถ้าอาหารผัดก็
อืมอ่า
ผัด
หมดแล้วผัดหมด
อ่
เรื่อยๆผัด
แล้วผัดแล้วผักกันพวกผักกันแต่ว่าผัดสตอมะนาวก็เรื่อยๆผักเรื่อยๆเดี๋ยวเราแกงก็แกงหม้อเดียวก็พ้นหมดก็หมดกันไป
า ก็จะได้ความสดใหม่
ๆใช
อ๋อแล้วป้ายาวทำหมดทำเองหมดทุกกระทะเลยไหมทุกอย่างเลยไหมผัดลงมือผัด
่
ผัดนั้นผัดเอง
เองหมดเลย อ๋อ
ถ้าผัดอันผัดเองแต่ว่าถ้าแกงกันมีลูกมือช่วยอ่ะพี่แขกก็ช่วยแกง
ครับ อ่า
แต่ถ้าผัดประโยผัดเองตอนนี้ยังไม่ยังไม่ปล่อยให้ใครผัดเลยเพราะว่า
อืมอืม
อืม
กลัวลูกค้าจะหนี
เหมือนเหมือนผัดสตอป้ายอก็ผัดเองนี่เมื่อกี้เข้าไปป้ายอบอกเขาขึ้นไปถ่ายแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่เมื่อกี้เข้าไปถ่ายมาแล้วนะครับผัดสตอเป็น
ถ่ายทันพอดีเลย
signature พอดีครับก็ ป้ายาวก็จะคุณนงเยาก็จะผัดเองทุกกระทะแล้วจะเป็นเมนูผัดนะครับ
อืม
อืม
ไม่ยอมให้คนอื่นทำ
อืมครับ อ่าไม่ได้สัมภาษณ์อะไรป้ายาวไหม
ไม่ไม่ต้นสัมภาษณ์
โอเค
โอเค
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับป้ายาว
ครับครับเอา
ขอบคุณ
ครับ
เอา
มาก
ขอบคุณ
เอา
ค่ะ
ครับ
อ่าขอบคุณค่ะเอา
เดี๋ยวแล้วเลย
สำหรับ เอ่อเมนูของเราในมื้อเที่ยงวันนี้นะครับเราก็จะกินเป็นเมนู signature เลยครับเป็นตัวพะแนงแห้งครับซึ่ง คุณแขกบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวเลยนะครับที่เป็นพะแนงแบบแห้งปกติพะแนงเราจะกินแบบว่ามันจะมีน้ำแกงเนาะมันจะมีแบบว่าน้ำแกงที่มันจะเปียกๆอ่าแต่ว่าที่นี่จะเป็นพะแนงแบบแห้งเลยครับก็เดี๋ยวมาลองชิมดูแล้วก็อีกเมนูก็จะเป็นตัว อ่าแกงส้มปลากระพงกับยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเมนู signature อีกอันหนึงก็คือเป็น อ่าผัดสตอ ผัดสตอหมูสามชั้นกับกุ้งครับก็อีกอันหนึงก็จะเป็นเมนู
เออไปเอาต้องให้เตียวนำจะร้อยไอ้นี่
อ่าบรอกโคลีครับผัดบรอกโคลี
ไปโยเนี่ยไปโยมือ
ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวพะแนงครับ พะแนงแห้งนะครับ พะแนงแห้งก็จะรสชาติแบบว่าหวานหวานเค็มๆนะครับไม่เผ็ดมากครับรสชาติโอเคเลยครับ ต่อไปเรามาชิมเป็นแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ มีความเปรี้ยวความหวานความเผ็ดอยู่ในอยู่ในตัวเนื้อแกงส้มครับเราจะมาชิมตัวที่เป็น กุ้งแล้วก็หมูสามชั้นผัดสตอแล้วก็ผัดกับกะปินะครับซึ่งเป็นเมนูที่เราไปดูวิธีทำกันในครัวเมื่อสักครู่นี้ สำหรับผัดสตอนะครับว่ารสชาติจะแบบหวานหวานเค็มๆมันๆเปรี้ยวๆครับ รสชาติของกะปิครับมันทำให้ เมนูนี้ มีความอร่อยอร่อยมากๆ